ตอนนี้เราอยู่ที่ขนส่งแมวดำนะคะ ที่คนไทยเรียกกันก็คือยามาโตะทรานสปอร์ต อันเนี้ยค่ะ
สำหรับส่ง
โซนชินจูกุที่ที่ที่อยู่ใกล้ที่สุดกับ เพราะว่าเมื่อคืนอะ
เราพักที่
เกสรีโฮเทล
เกสลีโฮเทลหรือกอซิล่า
ใช่
พักโรงแรมกอซิล่า
เดินล่างมาแป๊บเดียวเลยค่ะ ไม่ถึงห้านาทีนะคะ มาถึงตรงนี้ละ อันเนี้ยคือตึกคาบูกิโจทาวเวอร์
คาบุกิโจ
คาบูกิโจค่ะ ซึ่งจะมี limousine bus ที่ที่ยายนั่งมาเมื่อวาน
นั่งมาจากสนามบิน
ใช่สะดวกมาก
นั่งมาจากสนามบินนาริตะ
ใช่เออแล้วก็อันนี้เรารอเจ้าหน้าที่อยู่นี่
เออ
เจ้าหน้าที่มาแล้วนะคะ
มาถึงเนี่ยปุ๊บเนี่ยมันง่ายมาก คือเขาก็จะบอกว่าให้สแกน how to use หรือว่า creating an invoice เลยเมื่อวานเนี่ยครับ ก็ก็เมื่อวานเนี่ยเราก็สแกนเขาบอกให้สแกนอันนี้ปุ๊บก็จะกรอกนะครับ เช่นกรอกว่าเราจะไปพักที่ไหน โดยที่คุณต้องรู้รหัสไปรษณีย์เอ่อรหัสเบอร์โทรศัพท์ของโรงแรม ผมก็กรอกเบอร์โทรศัพท์นะครับว่าผมจะไปอิเคะบุคุโรนะครับแล้วมันก็จะกรอกกรอกเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็จะให้เป็น QR code มาเมื่อสักครู่นี้เนี่ยหน้าตา QR code ก็จะประมาณนี้นะครับนี่หน้าตา QR code ก็จะมาประมาณนี้อืมหน้าตา QR code ก็ประมาณนี้นะครับ
อันนี้เขาก็มีเจ้าหน้าที่นะคะ
อ่า
วัดความกว้างความยาว
นี่เขาก็จะมาวัดความกว้าง ความยาว
ของกระเป๋าแต่ละใบ
ครับ
ยายว่าไงเรื่อง
ความกว้าง ความกว้าง ความยาว ความสูง
อืม
เขาสามตัวเนี่ย กว้าง ยาว สูง เพื่อจะคำนวณค่าขนส่งพื้นที่ในการที่จะวาง
พื้นที่ใช่
ก็คิดว่าสะดวกมากเลยอะ แบบเราไปแล้วก็
เพราะว่า
แพ็คไปเฉพาะวันที่เราค้างสองวัน
ใช่ นี่เราจะไปไหนคะยาย
เราจะไปนากาโน่
นากาโนะนี้ต้องนั่งรถไฟชินคันเซ็น
นากาโน่ ต้องใช่ชินคันเซ็น
อืม
แต่ว่าเราจะกลับมาจากนากาโนะไปที่อิเคะบุคุโร
เออใช่ อิเคบุโค
อืม
แล้วเราขี้เกียจขนของว่างั้นเถอะ
โรดังนั้น พี่เห็นโขนมันหนักอะแล้วคนแก่ทั้งนั้นน่ะ
เออจริงค่ะ
เจ็ดสิบแปดสิบเนี่ยสามคนเนี่ยก็เลยใช้บริการแมวดำซึ่ง
โอ้โห
นี่
อยู่ใกล้โรงแรม แล้วก็ตรงนี้ก็สะดวกคือเรื่องที่ว่าเรานั่งรถบัสมาจากนาริตะ
อืม
แล้วมาลงตรงเนี้ยโรงแรมเนี้ยแล้วก็ใกล้แมวดำเลยเนอะสะดวกนะ
อืมเดี๋ยวดู เรามาดูกันว่าค่าใช้จ่ายเท่าไหร่
ห่างไม่ไกล เรามาดูกันว่า ค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ที่วัดไปเมื่อกี้
อืม
โอเค
ใช่
It's cute
โอเค
นี่นะครับอาจารย์
โอเค เราได้มาแล้วนะคะ อันเนี้ยกระเป๋าของเราเนี่ยสี่ใบนะคะ
สี่ใบ
ซึ่งจริงๆเขาคำนวณจากอะไรนะคะยาย
คำนวณจากความกว้าง
กว้างสูง
อ่าสูง ความยาว
เนี่ย แล้วมันจะออกมาเป็นราคาอย่างนี้เลยของเราโดนเอ่อทั้งหมดไป 8,260 เยน ซึ่งเขาจะ mark เลยว่านี่ 120 140 ราคา 60 สองใบเห็นไหมคะ
สี่สิบร้อยหกสิบร้อยหกสิบ
แล้วก็ให้เก็บใบนี้ไว้ด้วย
ใช่อันนี้
เก็บใบนี้ไปรับ
แค่นี้เอง
ต้องเก็บ
ไปรับที่โรงแรม
3,000 เราไปดูกันว่ากระเป๋า
ถึงแล้ว
กระเป๋านี้จะถึงโรงแรมนั้นไหม เออ
สามวันไปเจอกัน
มาเลยครับ เดินเข้ามาเลยครับ เดินมาเลยครับ เดี๋ยวคนชน
นี่ครับคันนี้เขาจะเขากำลังทำสะอาดทำสะอาดทุกคนครับ
อ๋อ แล้วเราจะไปไหนอะชินคันเซ็นเนี้ย
ไปดูไม้มันเป็นสี
มันเป็นที่ไหนครับ
นากาโนสวัสดีครับ อันนี้คืออาหารที่เราไปซื้อจาก JR Station ครับ
ลองมาดูกันสิว่า
แล้วข้างในมีอะไร
โอเค
ว้าวชิคกี้พายว้าว ว้าว
มาดูกันครับ โอ้มีช้อนส้อมพร้อมเลย
โอ้โห
ของซิโน่เป็นอะไรครับ แนะนำหน่อย
โอ้มีไส้กรอกด้วย
นี่
มีกุ้งด้วย
อ่ะเดี๋ยวลองเปิดดูซิว่าเป็นยังไง
นี่นะครับ
น่ากิน โตเกียวบานาน่าเหรอ
โอ้โหโชว์หน่อย
โอ้สมคำล่ำลือไหมลูกอันนี้ลูก โอ้โห อืม เป็นไง
หอมอยู่นะ อืม คืออันนี้กรอบมาก หอมเลย แต่ตรงกลางมันเป็นชีสเค็ม
เฮ้ย
ๆอร่อย
ไม่ไหวแล้วเอาไม่ไหว
อร่อย อร่อย อร่อย
โอเค โอเค
สอรี่ก่อนจะสอรี่ก่อน
คนต่อคิวเยอะมากเลยใช่ไหม ก็
อ้าว
มาถึงที่โรงแรม
ซันชัยซิตี้
Hotel แล้วนะคะที่อีเคคุบุโระนะคะ
โฮเทลแล้วที่อิเคโบโร
ก็กระเป๋าเดินทางมาถึงแล้ว
นี่ เราก็พยายามคิดกันว่าจะถึงไหม จะโดนจกตาไหม เราไม่เคยเป็นครั้งแรกที่เราเที่ยวโดยที่เราเอาฝากสัมภาระมากับแมวดำใช่ไหมซิโน่ว่า
มาแบบอย่างปลอดภัย เรียบร้อย
สภาพ
เพราะเขาหุ้มอย่างนี้อย่างดีเลยนะคะ
สภาพ ดีอยู่ อันนี้เขาหุ้มมา
ไม่แตกไม่หักดีมาก
หนึ่งสองสามสี่ใบอันนี้เลย
โอเคแล้วก็เจอกันใหม่นะคะ
เออเสร็จแล้วครับ
บ๊ายบาย